เอา
มีแนวงามกับผมมาใส่ที่
ถอยกวนเลยดินี่
เอาละบ่
เอาละ
เดี๋ยวตั้งก่อนเอาพวกเนี่ย เนื้อต้มสมุนไพร <laughs> เสียงดังมากเลยว่ะสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะต้มเนื้อแบบธรรมดากับสูตรโบราณบ้านๆนะผมใช้แต่ตะไคร้ แล้วก็เกลือ
แต่กล่องนี้ด้วย
แล้วก็ชูรส แล้วก็ชูรสแค่นี้ครับผม สูตรต้มเนื้อบ้านๆเฮาอีหลี ใครมักข่ามัก ใบมะกรูดก็ใส่ได้แต่ว่าอีหลีก็จะใส่แต่ตะไคร้ใส่ฮอดใบนะครับผมแล้วก็เพิ่มอันนี้สิครับอยู่บ้านก็คือมี อันนี้มันที่หอมผมชอบเฉพาะตัว ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วผมเอาเปื่อยๆโอ้ แจ็คกี้ชั่นได้หนูมาครับผมเดี๋ยวแฮมจะ
หนูพี่แจ็ครถแห่แจ็คคิมซาว
โอเคครับผม
หนูตัวเมาเลย
หนูวันหมูป่าครับผมเบิ่งกกหางก็ได้มั้งไง ใหญ่นี่ตับ ทิ่มหลายๆไว้เสียดาย
ละเอียดเป็กทิมมาเล่นแล้ว
แต่ครัวฝีมือเด้อนี่ เรียนสูตรมาจากเนี่ยเตาวะนี่ฝีมือเฮ็ดกับข้าวแซ่บ สุดยอดครับผมใหญ่มากสดพร้อม แล้วทิ่มบักหลายหนึ่งแนวแซ่บ
มันไหน มันว่าบอกเนาะ
แม่นอยู่ดอกมันหลายบ่แซ่บ จำเลยครับผมเด็กขับรถเด้อจักหน่อยก็มีทริปไปเที่ยวเล็กน้อยนี่
ไปครับไป
ฟิตร่างกายไว้ให้ดี
อาจจะบ่เต็มร้อยปานใดช่วงนี้เขา
ได้เบียร์มาสู่อ้ายกินพร้อม
เอารถเจ้าไปใช้ก็ได้เอารถเกียร์มามั้ย
พอดีรถ
นะครับน้ำมันไหลเลยท่านว่า
บ่หลามันจอดติดดากรถไว้ ว้าวไม่ล่ะครับผมนุกเกอร์น้ำเลย น้ำแห้งแล้วนะ มาขัวหนูสวนลูกเกอร์บ่ต้องห่วงแล้ว โอ้ยบักซีสดๆพร้อมแซ่บแล้วนี่ เครื่องหนึ่งกำลังเอาไปอบครับผมสุดยอดเลยพอจะได้มองนี้หลายนี่ซ้ำหนู 3-4 ตัวผมไปนั่งเฝ้าเบิดคืนหมดเลยนี่
บ่ต้องนั่งเฝ้าซุมื้อ
แม่น
หนูเขาเลี้ยงมาก็แซ่บคือหนูนาเลย
เออ โอ้ยแซ่บสูตรพริกแห้งกับตะไคร้หอมๆ
58 58
ครับ
เขาไปแป้ง 70ประมาณ 70เอาอย่าง
ขาตุ๋ยมันเขาเอามา อบกันครับผม
เอาอย่างนี้นก
น้ำไปเพิ่ม บรรยากาศ ทำแบบนี้ เติมน้ำครับตุ๋นไปเรื่อย ใบยังแห้วเนี่ย
ใบชูรสหรือใบชา
<laughs> ใบมันตัวนี้โอ้ยมันสำปะหลัง พอแล้ว
คือจริงงามกันแท้
หรือ
น่ะ
มาครับ
ไม่ เอาอีกแล้วผมเบิดคืนหมื่น
ใส่ โอ้ผงฝีมือได้ใส่กับขัวตอนนี้เลย
ฝีมือเลย
ใส่หน่อยเกินหนูมันบ่
ใส่หน่อยนึงเนาะ
โอเค
บ่ได้เด้อถึงให้เด้กันใส่บ่หน่อย
<laughs> โอ้เดี๋ยวมานั่งที่โดนนะผม
บอยสิใส่
ฝนตกมาแล้วที่นี่
แน่
แจ็คมาแล้ว โอ้ยสุดยอดเลยหลายเลยครับสิ โอ้ยอายเขาก็ ว้าวใส่ผักลงไปน่ากินมากเลยครับผม
อันนี้แบบ ที่จริงแบบว่าจะอ้อมน้ำหน่อย แต่ว่าตอนนี้อ้อมน้ำกดน้ำ
โอเค
แจ็คกี้บอกผมเลยแบบ
บ่ผักกระเดามาใส่เว้ย
ผม
<laughs> ใส่ผักกระเดาเข้าไปนี่โอ้ยว้าวเลยเดี๋ยว แซ่บอยู่แล้วหนูมันครับ ผมมาแล้วครับผม ตอนนี้หนูใหญ่ทั้งออมทั้งย่างครับผม
เอาส่วนประจำใจเลยป่ะ
มาแบบ
เอาไปดีไอ้ ขอเปิดด้วย เปิดอะไร
บรรยากาศฝนตกๆครับวันนี้
สมของ
เมนูขาเวลา ห่อนบ่ห่อนบ่
เอานวดก็ดี
ไม่ต้องห่วง มาครับเดี๋ยวมาซิมกันครับผม แต่ทางผมยังไงเขาจะสอบกันอยู่แล้วครับแต่ผมนี่ผมเรียกอันนี้ดีครับก้อนหมูเลย
กินปิ้งหนูจะทำกันนะ อยากปิ้งหนูจะโดดเลยดิ
แซ่บมากเลย มีผักชีหอมๆมันๆแบบ โอ้ฝีมือเลยเกิดไหม เยี่ยมเยี่ยม แซ่บมากครับผมยอมรับเลย มันแล้วก็นัวอย่างลงตัวกันเลย มาจะร้องอยู่แล้วแม่จะร้องนี่ อ๋อไม่ได้กินโดนเลยแล้วปิ้งหนูแฮมบานล่ะ
มันหลายรวมกันทีนี้
แมน น้ำเบอร์วันนี่ครับเมนูนี่บอกเลยนานๆที ใส่เตาอบแห้งรีดน้ำมันออกดีพ่อ แซ่บมาก
ยังหาเรื่องรู้แล้วแต่ว่ามันหยาบแล้ว
แซ่บดีครับผมยอมรับเลย
กินเลยได้ยินอย่างเงี้ย เปิดปากเอาแล้วพอยอดยอด พูดเนี่ยว่า
เอาปิ้งหนูนะที่ปิ้งหนู หนังมาที่เด็ดเลย โอ้ย
เออใจน่าแสบไปมาเนี่ย
<laughs> แต่หมาคนดีแซ่บอีหลีเด่น
เกรงใจใช่ไหมจันจะน้ำใจ
แซ่บมากบอกเลย
มัน
ที่หนึ่งเลยปิ้งหนูที่แรกวานออมสุดล่ะเจอปิ้งเข้าไป แต่อันนี้แซ่บอีหลีฝีมือดีลูกเกินโอ้โหธรรมดาครับผม เครื่องในด้วยรอบนี้เนาะ
นี่แบบซดน้ำนี่ไง
แมนแบบนี้ละสุดยอด สุดยอดครับผม ไปมาเขาอ่ะ จัดไปก่อนเลยตอนนี้มาครับตับครับผมโอ้ยบ้าวอีหลี ยอด
ผมไม่ต้องไปก็ได้บอกเอาอะไรด้วยเอาพักได้กัน
แซ่บมากครับสุดยอดเลย
เยอะ
นะครับแป้งพิซซ่าพอดี
เราเยอะ
อบร้อนๆนะครับตอนนี้
แต่พี่อย่างเงี้ยเลย เงี้ยถุง
เหมือนอยู่
ที่ถุง
อินเดียไหมกรอบกรุบกรับแซ่บครับผม
เงินอยู่อินเดียไหมมันจะ
แล้วก็อันนี้ที่เพิ่นฝากมาให้รีวิวแต่บ่ได้มีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นเลยว่ายกเลิก cancel งานครับ
ไม่ รายงาน
เพิ่นว่าจิ้มได้ไปทุกอย่างครับ ไก่ย่างเนื้อย่างหมูย่างเอาน้ำจิ้มตัวเดียวนี่จบเลย ก็เลยถ้าพิซซ่าแล้วก็เดี๋ยวมีซอสนี่เพิ่มลงมา
ว่าความ อย่ามาได้เหมือน
มันเดี๋ยว
ธรรมดาธรรมดาต้มมาม่าอะไรต้มมาใส่นี่ลงไปมาม่ารสพิซซ่าเลยได้นี่ เออหลาน เดี๋ยวจะหาหนา
จากการเพื่อการ
แต่หนาผมมีเอาหนูใส่จอดเลย
ไม่ได้ว่าเจ้าใกล้ๆกัน
โอ้ยกรอบเลยพวกนี้ไหม
นะ
เอา
โอ้ร้อนๆเลยครับผม
เนี่ย คือตาที่ก่อน
เหมือนพิซซ่าเป๊ะเลย
ไง
มาแม่ไม่รู้กันแล้ว
ผมมีงาน
ตุ๋นมาแบบแห้งๆเลยครับผม นะครับเนื้อตุ๋นเราเสร็จเรียบร้อยครับผม ทีเด็ดเลย สุดท้ายสุดต้องเหลือคนสุดท้ายนะ แต่แห้งว่าลูกเกิดครับตอนนี้ นี่นะครับยังไงก็ต้องให้น้องกินเขาอิ่มกันมีความสุข
เงี้ยไป
พิซซ่ายังมีนะครับนี่
พิซซ่ามาใส่อีก
เดี๋ยวขอซิมครับประเทศนี้ แต่รสชาติอาจจะเข้มข้นนะครับผมไปทางเข้มหมดนะครับผม การกินกับเขาฮ้อนๆแซ่บไปแหละ นะครับเนื้อเปื่อย เค็มเยอะ เค็มมาก
บอกแล้วจะรอมันมาอ่ะ
มันขวัญมั้ง
เดี๋ยวสดน้ำ
อย่าให้มันเดือก
ปกติคือต้มงูอยู่ให้มันนัวๆเนื้อ แต่เนื้อนัวอีหลีครับแต่ความเค็มมาหลาย ก็อาจเติมน้ำปลาลงไปอีก น้ำบุญเรือครับบอกเลย ขอเค็มหนึ่ง แต่เค็มรุนต้องเอาน้ำไปเติมพุ่นละ
กินหมดนะ
มาครับพอดีออกมาเล่นกับน้องๆครับผม ขอบคุณน้องมอดครับวันนี้มาโซนาแล้วเวลาเจ้าของบ้าน วันเขาสิแบบขี้คุกก็หนีไหมแม่งหนาวามโจร มาครับวันนี้ขอบคุณน้องๆนะครับ เนื้อตุ๋นเปื่อยๆเรามาทำเป็น เขาเป็นผ้านะครับเนาะเป็นก้อยเดี๋ยวมากินน้ำกันครับผมเดี๋ยวมีเป็นจุด้วยครับผมบรรยากาศดีมากเลย ครับบรรยากาศ สุดๆ บรรยากาศที่ตะวันโคตรชอบแล้วครับอยู่นี่สี่แยกหนองใหญ่เลยวันบัววันเลยมองนี่ ที่เด็ด แล้ว เก่งแล้วรุ่นนี้เนี่ยน่ารักกินมาครับผม สุด จุด้วย ผมน้องเขาแปรรูปแล้วเนื้อต้มมาเปื่อยๆ
หมดนี้เป็นจังซี่วะ
เป็นตาแซ่บไปเลยครับเดี๋ยวลองฝีมือขนาดไหน
เกี่ยวมั้ย
มาครับ
อ๋อนี่มันไม่ผมบอกครับ
ขายจะผักสดๆเลยสุดยอดเลยผมฝีมือ ผมพอดีเลย เยี่ยมครับผม มาธรรมดาเลยผู้ใดครับ นี่หรอ มาอยู่ ฝีมือครับผมเยี่ยม ของแท้เนื้อเผาแซ่บเลยครับผม หมู ขาดจะผัก